สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นหัวข้อ 5.2 นะครับ เรื่องของงานเนื่องจากแรงไม่คงตัวนะครับ เนื่องจากในความเป็นจริงแล้วเนี่ยแรงที่เรากระทำกับวัตถุเนี่ยมันไม่ได้เป็นแรงคงตัวนะครับ มันจะมีออกแรงมากออกแรงน้อยแล้วแต่สถานการณ์ที่จะทำให้วัตถุเคลื่อนที่นะครับ ซึ่งการคำนวณหางานเนี่ยอาจจะต้องคำนวณด้วยวิธีการหาพื้นที่ใต้กราฟ ของ F กับ S นะครับ ก็คือพื้นที่ใต้กราฟแรงกับการกระจัดนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูในตัวอย่างที่ 6 นี้ก่อนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในตัวอย่างที่ 6 เนี่ยเป็นงานเป็นแรงคงตัวนะครับ ก็คือ แรงเนี่ยมีค่าเท่ากับ 10 นิวตันตลอดเลย แต่เดี๋ยวจะมีอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นงานเนื่องจากแรงไม่คงตัวนะครับในการคำนวณเนาะ อ่ะลองดูตัวอย่างนี้ก่อนนะครับ เพื่อให้เข้าใจความหมายของการหาพื้นที่ใต้กราฟ FS นะครับ กราฟที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นกราฟระหว่างแกน x กับแกน y นะครับ ซึ่งแกน x ของเราเนี่ยก็คือ การกระจัด ส่วนแกน y ของเราคือแรงนะครับ หน่วยของมันเนี่ยมีหน่วยเป็นเมตร กับมีหน่วยเป็นนิวตันนะฮะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถใช้คำนวณหางานได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าหน่วยของมันเนี่ยเป็นหน่วยมาตรฐานแล้วนะครับ แต่บางข้อเราอาจจะต้องพิจารณาจากหน่วยด้วยนะ เพราะว่าบางทีอาจจะเป็นหน่วยเซนติเมตร หน่วยมิลลิเมตรอะไรแบบนี้นะครับ ก็ต้องพิจารณาดูจากหน่วยของมันด้วยว่าเราสามารถคำนวณได้เลยไหมหรือต้องมีการแปลงหน่วยก่อนนะครับ จากรูปนี้นะครับ กราฟเนี่ยจะเป็นเส้นสีเขียวตัวนี้ นะครับ ตามเส้นสีเขียวตรงนี้เลยนะครับ เราจะเห็นได้ว่าถ้าเรา ลากเส้นปะลงมาแบบนี้นะครับ ลากเส้นปะลงมาแบบนี้ จะเห็นได้ว่าพื้นที่บริเวณนี้เป็นรูปพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ที่มีด้านกว้าง 5 เซน ที่มีด้านกว้างเท่ากับ 5 ใช่ไหมครับ แล้วก็ด้านยาวเท่ากับ 10 นะครับ เราก็สามารถคำนวณหา งานนะครับ จากพื้นที่ใต้กราฟ W เท่ากับ พื้นที่ใต้กราฟนะครับ สี่เหลี่ยมใช่ไหมครับ พื้นที่ใต้กราฟสี่เหลี่ยม ซึ่ง ถ้าเราดูตรงนี้ด้านกว้าง พื้นที่ใต้กราฟสี่เหลี่ยมคืออะไรนะ สูตรพื้นที่ใต้กราฟสี่เหลี่ยมผืนผ้า ก็คือ กว้างคูณ ยาว นะครับ กว้างคูณยาว ซึ่งด้านกว้างเป็นเท่าไหร่นะครับ ด้านกว้างเป็น 5 เมตรใช่ไหมฮะ เป็น 5 เนาะ คูณด้านยาวคือ 10 นะครับ ด้านยาวคือ 10 เพราะฉะนั้น พื้นที่ใต้กราฟของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้มีค่าเท่ากับ พื้นที่ใต้กราฟนี้มีค่าเท่ากับ5คูณ10เป็นเท่าไหร่ครับ50 จูลนะครับเป็นคำตอบของข้อนี้ เนาะก็คือ กราฟเนี่ยมันสามารถคำนวณพื้นที่ออกมาเป็นรูปอะไรนะครับเราก็สามารถคำนวณหางานได้จากพื้นที่ใต้กราฟของรูปนั้นๆได้เลยนะครับอันนี้คือกรณีที่มันเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนาะมันก็อาจจะดูคำนวณง่ายนะครับอ่ะทีนี้ถัดไปลองดูในตัวอย่างที่7นะครับ กราฟเนี่ยเป็นรูปนี้ครับอันนี้คือกราฟนะเส้นกราฟนะครับ เราจะเห็นได้ว่า มันมีค่าไม่คงตัวแล้วใช่ไหม จากเดิมเนี่ยตอนแรกเนี่ยแรงเนี่ยมีค่าเป็น0ใช่ไหมครับ แล้วพอ เคลื่อนที่ไปได้ระยะทาง2เมตรเนี่ยแรงมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ เป็น10นิวตันแล้วเนี่ยเห็นไหมครับก็คือมันค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจนถึงจุดนี้ มาถึงตรงนี้แรงมีค่าคงที่ใช่ไหมครับ แรง จากจุดนี้มาถึงตรงนี้เนี่ยมันมีค่าเพิ่มขึ้น มาถึงตรงนี้มันมีค่าคงที่ แล้วพอมาถึงตรงนี้เนี่ยมาถึงหน้าตำแหน่งนี้แรงมีค่าลดลง แล้วก็มายังตำแหน่งนี้แรงมีค่าคงที่ นะครับจะเห็นได้ว่าแรงเนี่ยตลอดทั้งการเคลื่อนที่เนี่ยมันไม่ได้มีค่าคงที่ใช่ไหมครับมันมีการเพิ่มขึ้นมีการลดลงนะครับแต่อาจจะมีบางช่วงที่มีค่าคงที่ก็ไม่เป็นไรนะครับให้เราพิจารณาดูภาพรวมของมันเนาะว่างานที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากแรงที่ไม่คงที่นะครับ ถ้าดูจากในรูปนี้นะครับเราสามารถแบ่งรูปออกได้เป็น รูปอะไรได้บ้างครับ บางคนอาจจะแบ่งแบบนี้ เห็นเป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมครับหรือ อาจจะ แบ่งเป็นรูปแบบนี้ก็ได้นะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมูกับเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะฮะ หรืออาจจะแบ่งแบบนี้ ก็ได้นะครับมันสามารถแบ่งได้เหมือนกันเนาะแต่ทีนี้ใน เฉลยนะครับเดี๋ยวครูจะแบ่งเป็นรูปลักษณะนี้แล้วกันนะครับก็คือ อันนี้เป็นรูปที่1นี่เป็นรูปที่1นะครับแล้วก็ ตรงนี้เป็นรูปที่2แล้วก็นี้เป็นรูปที่3นะครับเพราะว่ามันเป็นรูปทรงพื้นฐานเนาะที่เราสามารถคำนวณได้ง่ายๆนะครับก็คือเป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับอ่ะดูอันแรกก่อน นะครับดูอันแรกก่อนเลย พื้นที่ งาน นะครับงาน เท่ากับ พื้นที่ของรูปที่1บวกกับพื้นที่ของรูปที่2บวกกับพื้นที่ของรูปที่3นะครับ ก็คือเอาพื้นที่ใต้กราฟของแต่ละรูปเนี่ยมารวมกันนะครับก็จะเป็นงานทั้งหมด รูปที่ 1 เป็นรูปอะไรครับ รูปที่ 1 เป็นรูปสามเหลี่ยมใช่ไหมฮะ เราก็สามารถคำนวณได้จากสมการ เศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงนะครับ รูปที่ 2 เป็นรูปอะไรครับ รูปที่ 2 เป็นรูปสี่เหลี่ยมใช่ไหมฮะ ก็คือกว้างคูณยาวนะครับ บวกกับรูปที่ 3 ก็คือเป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนกันนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมเหมือนกันเนาะ ก็คือสูตรก็คือกว้างคูณยาวเหมือนกันนะครับอ่ะแทนค่าลงไปในสมการนะครับ เศษ1ส่วน2คูณฐานเป็นเท่าไหร่ครับ ฐานคือจากตรงนี้มาถึงตรงนี้ยาวเท่ากับ2นะครับ ฐานเป็น 2 สูงเท่าไหร่ครับ สูงตรงนี้สูงเท่าไหร่เอ่ย สูงเท่ากับ 10นะครับ สูงเท่ากับ 10เนาะ บวกกับรูปที่ 2ครับ รูปที่ 2 คือรูปนี้ รูปนี้กว้างเท่าไหร่ครับ จากจุดนี้มาถึงจุดนี้กว้างเท่าไหร่ครับ จาก 2 มาถึง 4 ก็คือกว้างเท่ากับ 2 นั่นเองนะครับ กว้างเท่ากับ 2 คูณกับด้านยาว ยาวเท่าไหร่ครับรูปนี้ ด้านยาวคือด้านนี้ถูกไหมฮะ ก็คือ 10 นั่นเองนะครับ คูณกับ 10 เนาะ บวกกับรูปสุดท้ายครับ คือรูปนี้ รูปนี้กว้างเท่าไหร่ครับ จาก 4 มาถึง 5 กว้างเท่ากับ 1 คูณกับด้านยาวคือเท่าไหร่ครับ คือด้านนี้ด้านยาว นี่นะ ยาวเท่ากับ 4 นั่นเองนะครับ อ่ะคำนวณเลยนะครับ เศษ1ส่วน2คูณ2ก็คือตัดกันได้ถูกไหมครับ 2 1 เป็น 2 ตรงนี้ก็จะเหลือแค่ 10 คูณกับ 1 คูณกับ 1 ก็คือมีค่าเท่ากับ 10 นั่นเอง บวกกับวงเล็บที่ 2 ครับ2คูณ10 มีค่าเท่ากับ 20 นะครับ แล้วก็บวกกับ1คูณ4มีค่าเท่ากับ 4 เพราะฉะนั้นงานในข้อนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ 10 บวก 20 บวก 4 มีค่าเป็น 34 จูล เป็นคำตอบของข้อนี้นะครับสำหรับตัวอย่างนะครับในการคำนวณหาพื้นที่ใต้กราฟ FS นะครับในหัวข้อ 5.2 เรื่องของงานเนื่องจากแรงไม่คงตัวนะครับ ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวในคลิปถัดไปนะครับ จะเป็นเรื่องของเฉลยแบบฝึกหัด 5.2 นะครับ เป็นใบงาน 5.2 งานเนื่องจากแรงไม่คงตัว พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ